สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำรีวิวของชิ้นเล็กของหลุยส์วิตตองนะคะสองชิ้นนี้ค่ะ ก็เป็นพวงกุญแจนะคะ ก็เป็นของที่ตัวเองคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าใช้เลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคุณคนไหนที่สนใจในพวงกุญแจของน้องหลุยส์วิตตองเนี่ยก็เชิญติดตามชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ ก็มาเริ่มกันที่พวงกุญแจแบบแรกนะคะ แบบนี้จะเป็นลักษณะ pocket นะคะ หรือว่า six key holder ก็เป็นลักษณะ pocket ที่สามารถใส่พวงกุญแจได้ทั้งหมดเนี่ยหกห่วงด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ด้านหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้นะคะ เป็นรุ่นอาซัวนะคะ ก็เป็นสีตารางหมากรุกสีขาวเนาะ ด้านหน้าจะเป็นคล้ายๆกับเป็นกระดุมสีทองนะคะ นี่ลอกแล้วนะคะ เพราะใช้เยอะนะคะ ก็เป็นคำว่าหลุยส์วิตตองนะคะ แล้วอ่าด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้เนาะ ด้านบนนะคะ ด้านหลังนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ดูนะคะ แล้วก็ตรงด้านบนจะเป็นแบบนี้นะคะ ต้องเตือนก่อนที่จะเปิดให้ดูนะคะ เนื่องจากว่าเป็นสีขาวเนาะ แล้วก็ตัวเองใช้ทุกวันนะคะ ก็หลายปีละนะคะ ก็เยินนะคะ ข้างในจะแบบลอกแล้วก็เยินพอสมควรนะคะ ลองดูกันนะคะ ก็ดูสกปรกเลอะเทอะนะคะ เพราะว่าเป็นรอยเปื้อนจากพวงกุญแจมาที่ส่วนของแคนวาสอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็มีรอยถลอกนะคะ จากการใช้เนาะ wear and tear ก็เพราะว่าใช้มานานพอสมควร ด้านหนึ่งก็จะเป็นคำนะคะ เรียกเป็นแบบหลุยส์วิตตองปารีสนะคะ made in France นะคะ ก็เป็นกระดุมเนาะ ตรงกลางจะตรงกลางโทษที ตรงกลางจะเป็นส่วนที่เป็นห่วงนะคะ ก็จะมีหกอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ก็ใส่กุญแจบ้าน กุญแจที่ใช้ทุกวัน หรือว่ากุญแจที่ใช้ประจำนะคะ แล้วก็มี fitness card อันหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านบนนี่ก็คือเป็นพวงกุญแจรถนะคะ เนื่องจากว่ากุญแจรถเนี่ยมันอ้วนนะคะ ก็ไม่สามารถออกมาข้างใน แล้วก็พับปิดกระดุมได้นะคะ ก็เลยเอาตัวนี้ค่ะ ไว้ข้างนอกตลอดเวลานะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่ามันเป็นภาระแต่อย่างใดในการใช้นะคะ เวลาปิดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบโล่งๆนะคะ ตัวเองก็พุทก็ใส่ hot stamping นะคะ เป็นตัวชื่อย่อเนาะ ข้อดีของรุ่นนี้นะคะ ที่ตัวเองชอบแล้วก็ใช้ประจำเลยก็คืออ่าด้านหลังของส่วนที่เป็นกุญแจเนี่ยเป็นช่องนะคะ ที่สามารถใส่พวก card สำคัญสำคัญได้ และสิ่งที่ตัวเองถือทุกวันเลยนะคะ ก็คือค่ะดึงออกมานะคะ ก็มีของสำคัญสำคัญก็มีอยู่แค่นี้นะคะ ก็คือเป็นเงินโน้ตพับเล็กๆเนาะ แล้วก็มีเป็น driver license นะคะ เป็น credit card แล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับพวกแบบสแตมป์สำหรับร้านกาแฟนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะสำหรับตัวเองแล้วเนี่ย มีแค่นี้ก็สามารถไปไหนมาไหนได้นะคะ ก็คือถ้าวันไหนแบบรีบๆ หรือว่าแบบไม่จำเป็นต้องแบบไปไหนหรือว่าใช้อะไรเยอะนะคะ อาจจะถือแค่พวงกุญแจเนี่ยอันเดียว ก็สามารถไปได้ทั้งวันนะคะ มาดูอีกพวงกุญแจหนึ่งนะคะ ก็เป็นลักษณะ key pouch นะคะ เป็นลักษณะ key pouch เล็กๆเนาะ แต่ว่าความจริงก็ไม่เล็กมากนะคะ ถ้าเทียบขนาดกันเนาะ จากอันเมื่อกี้นะคะ ความจริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าความกว้างเท่ากันก็คือเจ็ดเซนนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะยาวกว่านะคะ ตัวนี้สิบเซนเนาะ แต่ว่าตัวนี้สิบสองเซนนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นลาย monogram นะคะ ด้านบนเนาะ มีซิป อีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านฐาน อีกด้านหนึ่ง แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ คือรุ่นนี้จะบางนะคะ กว่ารุ่นที่แล้วนะคะ ก็คือถือไปไหนมาไหนสะดวก แล้วก็ไม่กินที่นะคะ แล้วอาจจะมีห่วงสำหรับใส่กุญแจเนี่ยห่วงเดียวนะคะ คือถ้าคุณมีกุญแจไม่เยอะเนี่ยคิดว่าพวงเนี้ยน่าจะโอเค แต่ว่าเนื่องจากตัวเองอ่ะมีพวงกุญแจเยอะแล้วก็อยากจะแยกพวงกุญแจรถพวงกุญแจบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยชอบอีกแบบหนึ่งมากกว่านะคะ มาดูกันข้างในถ้าเปิดออกมา อันนี้ใส่การ์ดเก็บไว้ให้ดูอันนึง คือไซส์สามารถใส่การ์ดทั่วไปหรือว่าพวกการ์ด credit card อะไรพวกนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหนึ่งจะมีเหมือนกันนะคะ เป็น Louis Vuitton Paris Made in France เหมือนกันด้านหนึ่งนะคะ ข้างในจะเป็นโล่งๆเลยนะคะ แล้วถ้ากุญแจของคุณเนี่ยไม่ใหญ่นะคะ คุณสามารถเก็บกุญแจเข้าไปข้างในแบบนี้ได้ แล้วก็ปิดซิปนะคะ ก็กุญแจก็จะไม่ขูดกับสิ่งของอื่นๆในกระเป๋าเรานะคะ แต่ว่าอย่างที่เห็นเนี่ยผู้ชายบางคนเนี่ยเขาจะชอบเอาห่วงนี้ออกมานะคะ แต่ว่ามาเกี่ยวกับห่วงของกางเกงยีนนะคะ ก็เห็นหลายคนทำกันนะคะ ก็คิดว่าเป็น อีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างสารพัดประโยชน์เนาะ เพราะอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ที่ที่บอกว่าใส่การ์ดให้ดูนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถใส่เป็นเงินแล้วก็ใส่เป็นเหรียญได้ด้วยนะคะ อีกอีกแบบหนึ่งเนี่ยใส่เป็นเหรียญไม่ได้ มันก็อยู่ที่ว่าคุณมีของแค่ไหนชอบใช้แบบไหนมากกว่านะคะ ค่ะ แล้วนั่นก็เป็นรีวิวเกี่ยวกับพวงกุญแจของหลุยส์วิตตองนะคะ ทั้งสองชิ้นนะคะ สองชิ้นนี้เนาะ ก็อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็สำหรับตัวเองเนี่ยคิดว่าทั้งสองชิ้นเนี่ยนะคะ เป็นชิ้นที่น่าใช้แล้วก็ราคาไม่แพงจนเกินไปนะคะ เราก็เหมาะที่จะเป็นแบบของขวัญสำหรับเพื่อนสนิทหรือว่าคนสำคัญหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือราคาไม่แพงมากแต่ว่าเป็นของขวัญที่ดูดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งเคยอ่าน magazine นานมาแล้วนะคะ เขาเขียนไว้ว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเริ่มใช้ของ brandname นะคะ สักชิ้นที่ราคาไม่สูงจนเกินไปนะคะ แต่ว่าดูดีเนี่ย ก็พวงกุญแจก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณคุณที่สนใจในพวงกุญแจทั้งสองรุ่นนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ